New Normal รวม ยี่สิบ อาชีพเสริมดารายุค COVID สิบเก้า อาชีพนักแสดงหรือการเป็นนักร้องหลายคนมองว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้อย่างมหาศาล แต่อย่าลืมว่าอาชีพเหล่านี้ก็มีช่วงเวลา ศิลปินดาราบางคนก็โด่งดังแบบดาวค้างฟ้า แต่ว่าจะมีอีกหลายคนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการวางตัวในวงการ ฝีมือในการแสดง ตลอดจนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของดาราแต่ละคน และคงไม่มีใครเคยคิดว่าจะมีวันที่วงการบันเทิงจะได้รับผลกระทบแบบจัดหนัก เพราะช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ทางการเมือง น้ำท่วมหรืออะไรก็ตามศิลปินดาราก็ยังมีคิวงานล้นมือ แต่ณวันนี้นับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า ดูเหมือนจะเป็นช่วงวิกฤตของวงการบันเทิง เราจึงได้เห็นดาราหลายคนเริ่มออกมาทำอาชีพเสริมกัน ทั้งเพื่อหาเงินเลี้ยงตัวเอง หารายได้ให้กับครอบครัว หรือเพื่อเลี้ยงลูกน้องภายในวง สำหรับบางคนที่เป็นนักร้องนักดนตรี ลองมาดูกันว่า ยี่สิบ อาชีพเสริมของดารายุค COVID สิบเก้า ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter dot com ได้รวบรวมมาฝากกันนั้นมีดาราในดวงใจของเรารวมอยู่ด้วยหรือเปล่า หนึ่ง อาร์ตพศุตม์บานแย้ม เปิดธุรกิจขายหมูทอด พระเอกรูปหล่ออย่างอาร์ตพศุตม์บานแย้มที่ไม่ได้มีดีแค่ความหล่อ แต่ยังขยันทำมาหากินอย่างมาก ในช่วงที่วงการบันเทิงมีผลกระทบจากการแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า พระเอกรูปหล่อของเราได้หันมาทำหมูทอดขาย และยังได้เขียนแคปชั่นไว้ใน ไอ จี ว่า ทำเองขายเอง ข้าวเหนียวหมูทอดรสเด็ดหน้าโรงพยาบาลเอกชน ปักหมุดไว้ใน location แล้ว ขายวันแรกออนไลน์ก็ส่งหมูทอดเปล่าๆ สามร้อย กรัม สองร้อย บาท แถมน้ำพริกปลาร้าบองให้ไปชิม โดยเริ่มแรกก็ศึกษาวิธีการทำจากใน YouTube เริ่มทำวันแรกขายแค่ สิบห้า กิโลกรัม ขายได้ หนึ่งพันสามร้อย บาท จนถึงตอนนี้ต้องใช้เนื้อหมูเป็นวัตถุดิบกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมแล้ว สอง โหน่งชะชะช่า เปิดร้านข้าวเหนียวไก่ทอด เราคุ้นเคยกับร้านบะหมี่โหน่ง ที่ตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบจากการประกาศพรกฉุกเฉิน ซึ่งดาราตลกมากความสามารถท่านนี้ก็ยังไม่หยุดนิ่ง เมื่อร้านบะหมี่โหน่งต้องปิดกิจการชั่วคราว ก็ได้หันมาเปิดร้านขายข้าวเหนียวไก่ทอด ในพื้นที่ตรงร้านบะหมี่โหน่งของตัวเองเป็นหน้าร้าน ใครที่ผ่านไปก็สามารถแวะอุดหนุนกันได้ สาม หยาดทิพย์ราชปาล เปิดร้านขายดอกไม้ผ่านออนไลน์ นางเอกสาวสวยอย่างน้องหยาดที่เริ่มต้นลงทุนธุรกิจร้านดอกไม้ของตัวเองได้แค่ไม่กี่เดือน แต่ก็มาเจอผลกระทบจากการแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า แต่งานนี้นางเอกคนสวยของเราไม่ย่อท้อ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเมื่อหน้าร้านขายยากก็หันมาทำตลาดออนไลน์แทนซะเลย และด้วยชื่อเสียงที่คนรู้จักเป็นอย่างดี และมีฝีมือในการจัดดอกไม้ที่เรียกได้ว่าสวยไม่แพ้หน้าตา แบบนี้ก็ขายดีเหมือนเปิดหน้าร้านเลยทีเดียว สี่ เมพิชนาธสาขากร เปิดร้านชานมไข่มุกแบรนด์มิลทีนักแสดงสุดเซ็กซี่อย่างเมพิชนาธที่ขยับตัวแต่ละทีก็สร้างกระแสให้คนสนใจได้อย่างดี นอกจากงานในวงการบันเทิง เมพิชนาธยังได้เปิดกิจการร้านชานมไข่มุกแบรนด์มิลทีและดูเหมือนว่ากำลังจะไปได้สวยในทำเลใจกลางเมือง ก็มาเจอกับผลกระทบจาก COVID สิบเก้า ที่ทำให้ต้องปิดหน้าร้าน แต่งานนี้ได้ปรับกลยุทธ์มาขายแบบ เดลิเวอรี่ และยังใจดีส่งสินค้าชานมไข่มุกให้กับทีมแพทย์และพยาบาลในโรงพยาบาลได้เติมความหวานกัน เติมกำลังใจในยามวิกฤตนี้กันอีกด้วย ห้า แอร์พันธิราฟูกิน เปิดร้านรับจัดช่อดอกไม้ออนไลน์ อีกหนึ่งนักแสดงสาวตัวเล็กแต่ความสามารถครบเครื่องอย่างแอร์ภัทธิราฟูกิน ที่แม้ช่วงนี้วงการบันเทิงจะได้รับผลกระทบจาก COVID สิบเก้า รวมถึงอาชีพเสริมอย่างร้านทำเล็บที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้ก็ได้รับผลกระทบจากการประกาศปิดหน้าร้านชั่วคราว สาวสวยของเราก็ไม่ย่อท้อหันมาจับอีกหนึ่งอาชีพได้แก่การรับจัดช่อดอกไม้และเน้นตลาดออนไลน์เป็นหลัก มีบริการแบบ เดลิเวอรี่ สำหรับคนที่สนใจ ใครอยากได้ช่อดอกไม้สวยๆก็สั่งกันได้เลย หก ปันปัน สุทัตตาอุดมศิลป์ เปิดร้านอาหารบาลานซ์อิตาลี เพิ่งจะลงทุนเปิดร้านอาหารบาลานซ์อิตาลีเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา แต่ก็ต้องมาปิดรับลูกค้าหน้าร้านชั่วคราว แต่ก็ได้ปรับกลยุทธ์เป็นการเพิ่มบริการส่งถึงหน้าบ้านแทน พร้อมจัดโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมาย เพื่อเป็นการช่วยเหลือกันในช่วง COVID สิบเก้า ระบาด เจ็ด กอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่ เปิดร้านขายหมูปิ้ง กอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่ หรือณัฐวุฒิศรีหมอก แรปเปอร์ชื่อดังของเมืองไทยหลังจากที่ออกมาประกาศเปิดร้านขายหมูปิ้ง เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางหารายได้เลี้ยงครอบครัว ตอนนี้ผ่านมาระยะหนึ่งกิจการไปได้สวยมากๆ ขยายเป็น สาม สาขาแล้ว ทั้งที่ รัชดา สามสิบสอง ทราวอินทาวน์ และบางใหญ่ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จได้ดีไม่แพ้งานในวงการบันเทิง ถ้าสถานการณ์ COVID สิบเก้า รายได้คงหลั่งไหลมาทั้งสองทาง ทั้งงานบันเทิงและการขายหมูปิ้งแบบนี้ก็ยิ่งรวยๆมากขึ้นแปด พิงกี้ สาวิกาชัยเดช เปิดร้านออนไลน์ขายโรตีแบรนด์ มิสโรตีนา พิงกี้ สาวิกาชัยเดช นักแสดงสาวสวยที่เรารู้จักและคุ้นเคยกับผลงานการแสดงของเธอเป็นอย่างดี ในสถานการณ์แพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า พิงกี้ให้สัมภาษณ์ออกรายการคุยแซบโชว์ว่าต้องหยุดถ่ายละครไปกันถึง สาม เรื่อง แต่ก็ยังมีรายได้ใหม่ก็คือการเปิดร้านขายโรตีแบบออนไลน์ในแบรนด์มิสโรตีน่าที่เจ้าตัวถึงกับเป็นคนขับรถไปส่งสินค้าเองในบางครั้ง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่ขยันทำกินไม่มีวันอดตายแน่นอน เก้า ใบเฟิร์น พัสกร ผลบูรณ์ ขายขนมบานอฟฟี่ ใบเฟิร์นถือว่าเป็นนักแสดงมากความสามารถที่ได้ชื่อว่ามีฝีมือด้านการทำอาหารทำขนมอยู่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เคยทำบานอฟฟี่ขายแต่เลิกไปสักระยะหนึ่ง และวันนี้ขนมบานอฟฟี่โดยฝีมือใบเฟิร์นได้กลับมาให้ริมลองรสชาติกันอีกแล้ว ถือได้ว่าเป็นเวลาพอเหมาะพอดีที่เธอได้พักผ่อนอยู่บ้านขนมหวานสวีทพัทที่ใบเฟิร์นบอกว่าทำเองหมดทุกอย่างและจำกัดเพียงวันละไม่เกิน สิบห้า ถาดเท่านั้น ใครอยากชิมก็ติดตามใน Instagram ของเธอกันได้เลย สิบ หญิงลีศรีจุมพล ขายหมูแดดเดียว นักร้องชื่อดังอย่างหญิงลีศรีจุมพลที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าได้ถูกยกเลิกงานแสดงคอนเสิร์ตไปหลายแห่ง อันเป็นผลกระทบมาจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า งานนี้จึงต้องหันไปลุยสร้างอาชีพเสริมด้วยการทำหมูแดดเดียวแพ็คขาย ซึ่งเป็นสูตรความอร่อยที่คิดค้นขึ้นมาด้วยตนเอง หวังช่วยหารายได้ให้กับน้องๆในวงไม่ลำบาก ปัจจุบันมีออเดอร์เข้ามาเยอะมาก โดยขายราคาแพ็คละ สี่สิบห้า บาท ลูกค้านำไปอบไมโครเวฟไม่ต้องทอดทำให้ไร้น้ำมัน และได้รสชาติอร่อยมาก สิบเอ็ด แพนเค้ก เขมนิจ จามิกร ขายหมูก้อนเมฆ นางเอกสาวสวยอย่างแพนเค้ก เขมนิจ จามิกร ก็เป็นอีกคนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งเรื่องของงานแสดงและการเดินแบบที่ต้องเลื่อนและยกเลิกไปหลายแห่ง งานนี้แพนเค้กเลยหันมาลุยอาชีพเสริมด้วยการลุยทำอาหารเดลิเวอรี่ขายทางออนไลน์ ด้วยเมนูประจำของตระกูลอย่างหมูก้อนเมฆและน้ำพริกปลาย่าง จำหน่ายผ่านทางออนไลน์เพื่อเอาใจพ่อบ้านแม่บ้านที่ไม่กล้าออกไปจับจ่ายใช้สอยนอกบ้านในตอนนี้ สิบสอง บอยพิษณุนิ่มสกุลขายจิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วเป็นการรวมตัวกันของบอยพิษณุและเพื่อนๆอีกสามคนสร้างโมเดลจิ้มแจ่วร้านหมูทอด โดยใช้เวลาในการลองสูตรกันนานกว่าหนึ่งเดือน และสามารถเปิดกิจการสร้างเป็นรายได้เสริมอีกทางที่น่าสนใจ โดยสามารถสั่งซื้อได้แบบออนไลน์ และมีการจัดส่งแบบ เดลิเวอรี่ และในอนาคตก็มีแผนที่จะเปิดในรูปแบบแฟรนไชส์ให้คนที่สนใจเข้ามาลงทุนกันอีกด้วย เป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่ดูจะจริงจังไม่แพ้อาชีพหลักในการแสดงเลยทีเดียว สิบสาม นุช วิลาวัลย์สมบูรณ์ เปิดร้านขายยำ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างนุช วิลาวัลย์หรือที่รู้จักกันในวงการก็คือนุช วิลาวัลย์อาสยาม ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นักร้องสาวสวยคนนี้ได้จับเอาความชอบในการทานยำมาเปิดเป็นร้านของตัวเอง ชื่อร้านแซ่บตาสวด ที่หมายถึงว่าอร่อยจนตาแทบล้นออกมาจากนอกเบ้า เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ก็ยังสามารถสร้างรายได้แบบสวยๆให้ตัวเองและครอบครัวได้ สิบสี่ ลูลูลาล่า ขายน้ำปลาร้าและแอลกอฮอล์ล้างมือ ลูลูหรือชื่อจริง ดวงฤดีบุญบำรุง และเพื่อนสนิทคือลาล่าชื่อจริงขวัญนภาเรืองศรีที่ได้ยอมรับว่าเครียดจากการถูกยกเลิกจ้างงานและการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่งานนี้ไม่มีคำว่าย่อท้อสองเพื่อนซี้ขอพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ด้วยการขายของผ่านโซเชียล โดยเน้นลีลาการพรีเซนต์สินค้าตามแบบฉบับ ห้าห้า สร้างสีสันให้กับแฟนๆได้มีรอยยิ้ม และจะได้หายคิดถึงกัน และยังได้ช้อปปิ้งสินค้าหลากหลายทั้งเจลล้างมือไปยันปลาร้าสูตรเด็ดของทั้งคู่กันอีกด้วย สิบห้า ใบเตยอาสยามขายสเปรย์แอลกอฮอล์ นักร้องสาวสวยอย่างใบเตยอาสยามหรือชื่อจริง สุธีวรรณ กุญชร ณ อยุธยา เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการหันมาจำหน่ายสเปรย์แอลกอฮอล์แบรนด์ แบรนด์สเปรย์ไลฟ์เซเวอร์ที่ถือได้ว่าเป็นสินค้ายอดฮิตและเป็นไอเทมที่คนส่วนใหญ่ต้องพกติดตัวกันในช่วงเวลาแบบนี้ สิบหก เกรซ กาญจน์เกล้าและแกน กรภัสสรทำโครงการขายของร้องไลฟ์โควิด สิบเก้า เกรซ กาญจน์เกล้า แกน กรภัสสร สองนักแสดงสาวสวยคิดดีไอเดียเด่นทำโครงการขายของร้องไลฟ์ไฟโควิด สิบเก้า หอบสินค้าแบรนด์เนมมือหนึ่งมือสองของตัวเองมาประมูลผ่าน ไอ จี ได้เงินเยอะถึง สองแสน บาท ไปมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆ ที่ขาดเครื่องมือในการรักษาโรคโควิด ซึ่งกระแสดีเวอร์จึงมีการจัดครั้งที่สองกันไปแล้ว สิบเจ็ด หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ไลฟ์สดขายหม่าล่า พระเอกหนุ่มขวัญใจมหาชนอย่างศรรามเทพิทักษ์ควงคู่ภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์และลูกสาวตัวน้อยไลฟ์สดขายหม่าล่าไม่ว่าจะเป็นหมูเบคอน ไก่บาโรน่าใช้ชื่อว่าหม่าล่าพาด้า ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวนักแสดงที่อาศัยช่วงเวลางานในวงการบันเทิงได้รับผลกระทบหันมาทำธุรกิจสร้างรายได้อาชีพเสริมได้อย่างน่ารักและดูอบอุ่นมากๆ สิบแปด ดีเจเอกกี้ขายเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ดีเจเอกกี้หรือเอกชัยเอื้อสังคมเศรษฐ์อีกหนึ่งศิลปินมากความสามารถที่มีทั้งงานแสดง ดีเจ และพิธีกร ล่าสุดทำอาชีพเสริมขายเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแบรนด์ D Health Plus ที่นอกจากขายดีและแถมยังใจบุญอีกต่างหาก ด้วยการนำรายได้ส่วนหนึ่งโอนให้กับทางโรงพยาบาลเพื่อใช้จัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นต่อไป สิบเก้า จ๊ะจ๋าพิมรตา เดชอุดม เปิดร้านดอกไม้ชื่อว่าจ๊ะจ๋าฟลาเวอร์ดาราสาวหน้าหวานอย่างจ๊ะจ๋าพิมรตาเดชอุดม ที่แม้ว่าช่วงนี้งานในวงการบันเทิงจะหยุดชะงัก อันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ก็ยังมีธุรกิจเสริมที่ยังสร้างรายได้คือร้านดอกไม้ชื่อว่าจ๊ะจ๋าฟลาเวอร์ ซึ่งก็ต้องมีการปรับกลยุทธ์จากการขายหน้าร้านมาเพิ่มช่องทางในการขายทางออนไลน์มากขึ้น แต่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่น่าสนใจและทำรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวได้ดีพอสมควร ยี่สิบ แกงส้ม ธนทัศน์ ชัยอัด เปิดร้านขายเครื่องดื่ม ถึงในช่วงนี้จะต้องพักงานในวงการบันเทิงไปก่อน เนื่องจากโควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาด แต่ก็ถือได้ว่ายังไม่ได้ว่างซะทีเดียว สำหรับนักร้องหนุ่มแกงส้มธนทัศน์ ที่ล่าสุดเป็นพ่อค้าขายเครื่องดื่ม แถมยังมีบริการส่งเองถึงที่อีกด้วย ซึ่งเครื่องดื่มที่หนุ่มแกงส้มส่งนั้น ก็มาจากร้านคลอแลบที่ตัวเองเป็นเจ้าของร้านด้วยหลายคนอาจมองว่าดารานักแสดงศิลปินเหล่านี้มีต้นทุนที่แตกต่างกันดังนั้นจะเริ่มทำธุรกิจสักอย่างไม่ใช่เรื่องยาก สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่มองถึงสถานะทางสังคมที่แตกต่าง แต่ให้มองไปในเรื่องของไอเดียที่แม้ว่าเราจะเป็นคนธรรมดา ต้นทุนชีวิตเราอาจไม่มากเท่าคนอื่น แต่เราก็สามารถหาจุดเริ่มต้นที่เหมาะสมกับตัวเองได้ ดีกว่าไปนั่งโทษโชค โทษดวง และหยุดคิดหาข้ออ้างว่าเราไม่มีเงิน ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีนู่น ไม่มีนี่ ในสถานการณ์ที่เราต้องช่วยตัวเองให้มาก มัวแต่คิดนู่นนี่นั่นก็คงอดตายอย่างไม่น่าสงสัยกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ